เพื่อนๆที่เตรียมสอบ KIIP เพื่อขอสัญชาติเกาหลีและ TOPIK รวมถึงคนที่เรียนภาษาเกาหลี เพื่อเพิ่มโอกาสในการหางาน สิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้เราเรียนช้าแล้วไม่ค่อยคืบหน้า นั่นก็คือไวยากรณ์ที่เยอะซะเหลือเกินใช่ไหมคะ เป็นเหมือนไอรีนบ้าง ภาษานี้ไวยากรณ์เยอะจริง ๆ แล้วถ้าจะให้เราเนี่ยจดเองทั้งหมด มันก็เยอะมากๆ ขนาดแค่หนังสือไวยากรณ์ขั้นต้น เล่มนี้เนี่ยก็มีไป 120 กว่าไวยากรณ์แล้ว
Wow.
ไหนจะมีขั้นกลางขั้นสูง กว่าจะต้องคอยให้เราเขียนสรุปเองเนี่ยจะต้องคอยไปถึงเมื่อไหร่ จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราซื้อหนังสือที่เขาเขียนไวยากรณ์สรุปให้เราเรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะการเปรียบเทียบไวยากรณ์ที่คล้ายกันที่ทำให้เราใช้ผิดบ่อยๆ เช่น การใช้ A กับ A ซอแถมยังมีแบบฝึกหัดทุกหัวข้อเลยค่ะ เพื่อให้เราเข้าใจการใช้ไวยากรณ์นั้นๆ ได้ดีขึ้น ที่สำคัญยังมีรูปสีเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารัก อ่านแล้วไม่เบื่อ ไม่ได้มีแต่ตัวอักษรอย่างเดียว เหมือนหนังสือรวมไวยากรณ์ส่วนใหญ่ที่เห็นแล้วคือตาลายมาก แถมยังมีเฉลย รวมถึงไฟล์เสียงสนทนาภาษาเกาหลีให้ฟังทุกหัวข้อเลย ซึ่งเล่มที่ไอรีนแนะนำก็คือ Korean Grammar in Use เล่มนี้เลยค่ะ โดยต้นฉบับเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วคนไทยซื้อลิขสิทธิ์มาแปลเป็นภาษาไทย ซึ่งมีทั้งหมด 3 เล่มค่ะ ก็คือ 1. ไวยากรณ์ขั้นต้นสีเหลืองสำหรับกึบ1และ 2 2. ไวยากรณ์ขั้นกลางสีเขียวสำหรับกึบ3และ 4 และ 3. ไวยากรณ์ขั้นสูง สีชมพูสำหรับกึบ5และ 6 ซึ่งตอนนี้มีเวอร์ชั่นภาษาไทย ครบทั้ง 3 เล่มเลยค่ะ ซึ่งไวยากรณ์ขั้นกลางและขั้นสูงเนี่ยเพิ่งออกมาหมาดๆเลยค่ะ ไอรีนเพิ่งซื้อเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษไปเมื่อเดือนที่แล้ว เสียดายมากๆค่ะ คอยไม่ไหว ใครที่อยากลดเวลาในการเรียนภาษาเกาหลีให้เร็วขึ้น จะได้ทำข้อสอบให้ได้คะแนนดีๆ แถมยังช่วยเพิ่มโอกาสในการได้งานในเกาหลี เพราะว่าที่เกาหลีเนี่ยถ้าใครที่พูดภาษาเกาหลีไม่ได้ งานที่ทำได้เนี่ยมีจำกัดจริง ๆ ค่ะ ส่วนถ้าใครดาวน์โหลดไฟล์เสียงสนทนาของหนังสือเล่มนี้ไม่ได้ ให้ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวไอรีนจะทิ้งเอาไว้ให้ค่ะ ถ้าสนใจหนังสือไวยากรณ์ภาษาเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นขั้นต้นขั้นกลางหรือขั้นสูง ทักหาไอรีนได้เลยค่ะ